ครั้งแรกเลยนะคะดิฉันทำงานเป็นเลขาอยู่ ครั้งแรกเลยเนี่ยจะเจ็บคออยู่เรื่อยอาการจะเจ็บเจ็บเจ็บคออยู่เรื่อยนะคะ
เจ็บคอนี่หมายถึงเหมือนคันคอไอ
จะมีอย่างนั้นลักษณะเอ๊ะเรารับโทรศัพท์แล้วเจ้านายบอกว่าเอ๊ะถ้าทำมาอาชีพนี้แล้วยังจะไออยู่เรื่อยเนี่ยสงสัยต้องเปลี่ยนหน้าที่
คือมีกระแอมตลอด
ใช่ค่ะรับโทรศัพท์แล้วมันจะแบบว่า
เลย
มันจะมีเสมหะอยู่ในเนี้ยนะคะ
อืมอืมอืม
แล้วหลังจากนั้นมันก็ทานแต่ยาหมอยาปฏิชีวนะ
แล้วคุณหมอวินิจฉัยว่า
ก็ได้แต่บอกว่าร่างกายอ่อนแอนะคะคุณขาดสารตัวนี้ตัวนี้ก็เลยให้ร่างกายมียาบำรุงบ้าง
อืม
แล้วก็ คือก็ไม่อยากจะไปเถียงกับหมอเพราะดิฉันก็
ไม่สงสัยเหรอว่าฉันอ่อนแอทั้งปีทั้งชาติเลยเหรอเนี่ยฉันไม่คิดจะแข็งแรงกับเขาเลยเหรอ
ใช่ค่ะช่วงนั้นบอกให้ก็ได้เลยเดินเข้าออกโรงพยาบาลเป็นว่าเล่นตอนหลังเนี่ยเรามีความรู้สึกว่า อะไรก็ช่วยไม่ได้แล้วแล้วก็เลยมีความรู้สึกว่าต้องหยุดตอนหลังเนี่ยไม่ทานอะไรทั้งสิ้นก็ออกกำลังกาย
ยาก็ไม่ทานใช้ออกกำลังกาย
แล้วก็ไปอยู่ที่สวนไปอยู่เงียบๆอยู่เงียบๆตอนหลังก็
อ๋ออยู่ที่อากาศดีๆ
ไปอยู่ที่นครนายกอยู่ประมาณสัก
หวังว่าจะช่วย
2-3 เดือน ถามว่าดีไหมมันก็ดีเพราะตอนเช้าดิฉันตื่นมาก็เดินเดินเดินออกกำลังกายพอดีช่วงนั้นกลับมาบ้านที่บางกรวย พอดีสามีดิฉันมาดูทีวี
ครับ
เขาก็ชอบดู เปลี่ยนช่องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
อืม
ดิฉันก็เดินทำงานไปเขาก็เรียกบอกว่าอันนี้นี่นี่เธอมาดูอะไรนี่ทำอะไรเหรอเนี่ยเนี่ยเนี่ยบิมบิมบิมอ่ะดิฉันก็หันไปมองบอกโอ้ยไม่เอาแล้วบิมบิมอะไรไม่เอาทั้งนั้นแหละอาหารเสริมพอกันทีไม่เอาละใช่ไหมคะแต่ตอนนั้นก็ยังมีอาการคันตาเริ่มรู้สึกว่าทานอาหารทานของทะเลเนี่ยจะคันตาคันมากเลยคันตาแล้วคันโพรงจมูกคันมาก
เออเออเออ อืม
สุดท้ายก็ไปโรงพยาบาลที่ตลิ่งชัน
อ่าฮะอีก
หมอวินิจฉัยเลยว่าคุณเป็นภูมิแพ้แน่นอนก็ให้ยามาทาน
นี่อีกโรงพยาบาลหนึ่ง อ๋อตอนเนี้ยเริ่มเป็น
โอเคตอนนี้ก็ทานใหญ่เลยทานทานทานยาตัวนี้ต้องทานเลยนะหลังจากที่ทานอาหารต้องทานเลยนะคือจะกำชับ เอ๊ะทำไมเราต้องทานยาไม่หายสักทีนะ ลองสิ พอสามีบอกให้ดูBIM เสร็จ
อ๋อ อ่าฮะ
โอเค สักพักดิฉันก็บอกแล้วมันอยู่ที่ไหนล่ะ
ท้าพิสูจน์แหละคราวเนี้ยเออ
แต่บอกเขาแล้วว่าไม่เอาแล้วพูดไม่เพราะด้วยกับเขาอะบอกไม่เอาแล้วแต่ถามว่าแล้วมันบริษัทนี้มันอยู่ตรงไหนอ่ะเขาบอกอยู่อาคาร RS เอาละเสร็จฉันเพราะมันอยู่ใกล้เมืองไทย
อ่า
<laughs> มาทำงานเสร็จลอดใต้อุโมงค์มาที่นี่มาขอซื้อด้วยตัวเอง
ครับ
ค่ะขอเขาซื้อเขาก็ขายให้ไปหนึ่งกระปุกนะคะ
อืมสีอะไรฮะตอนที่
สีเขียวสีเขียว
ครั้งแรกเอาสีเขียวไป
ขอเขาซื้อไปไม่สมัครไม่เสมอแต่จะขอซื้อนะคะ
อ่า
ก็เอากลับไปบ้านยังไม่ทาน ยังไม่ทานนะคะ
เอาไปนั่งดูมันไม่หายนะฮะ
ยังไม่หายค่ะแต่นี่วันนั้นวันศุกร์ก็ไปนครนายก เอาแล้ววะมานครนายกนี่มาอัดซะเลยเช้า3กลางวัน3เย็น3ก่อนนอนอีก3 โอ้โห
โอ้โห
ดิฉันชอบโอเวอร์โดส
อาจารย์พิเชษเจอของจริงแล้วนะฮะ
โอ้เชื่อไหมคะว่าจามไม่หยุดเลยจามอย่างชนิดที่เรียกว่า ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย
เดี๋ยวอาการนี้คืออาการที่กินเกินปริมาณหรือเปล่าฮะ เดี๋ยวอาจารย์บอกว่าใช่ได้ยังไงฮะไหนบอกว่าทุกทีกินไม่มีการเกินกินเกินปริมาณ
ก็
สำหรับคนปกติ
<laughs> ที่แสดงว่าคุณนาฏนี่ไม่ปกติใช่ไหม
เขาบอกว่าไม่ใช่ยาคืออาหารเสริมเอาอาหารเสริมก็ทานให้มันเต็มที่เลยก็มันคืออาหารเสริมใช่ไหมคะ
อ่า 12 เม็ดนะ
โอ้สนุกดีค่ะ
กี่วันฮะ
คุณเชื่อไหมว่า3 วันดิฉันหายเลยอะแต่ทานอย่างสมมุติว่าดิฉันทานวันเนี้ยพรุ่งนี้ดิฉันจะต้องไปถวายกฐินหรือว่าไปทำบุญที่วัดเขาคอกที่นครนายกตายแล้วฉันจะไปได้ยังไงตี 2ยังนั่งจามฟึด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 
เออจามยังเหลืออืมอืม
คือเป็นคนชอบท้าทายอ่ะของดีมันต้องตอบโจทย์ได้ใช่ไหมคะ
อืมอืม 3 วันเท่านั้น
ปรากฏว่าเอ๊ะเราไปได้นะไปทำบุญได้กลับมา
อันนี้วันที่สองไปได้
ไปได้เลยนะ
อ่าฮะแต่ก็ยังกินอยู่
ก็ยัง ชักมั่นใจกลับมาอ้าวต่อดีกว่าต่อดีกว่า
อ่าฮะ
กล้าท้าทายได้ละ ดิฉันใช้ประมาณกระปุกแรกกระปุกที่2เห็นผลเลยนะดิฉันตอบโจทย์ได้เลยว่าดิฉันไม่ต้องตื่นมาแบบประเภทเช้ามาเนี่ยต้องส่องกระจกแล้วต้อง ขยี้ตาคันตาอะไรเงี้ยไม่ต้องแล้ว เริ่มดีใจเพราะตอนที่คันตาอาการลักษณะเหมือนกับมีทรายอยู่ในตา
อืม แต่อาการที่เป็นเนี่ยสันนิษฐานสุดท้ายแล้ววินิจฉัยว่าเป็นภูมิแพ้แน่นอนถูกไหมฮะถือว่ารุนแรงไหมครับอาจารย์
ดิฉันว่าของดิฉันแรงนะ
ก็คงจะรุนแรงเหมือนกันอ่ะเพราะว่าเป็นแล้วแบบไม่หายเลยอ่ะนะคะ
อืมเพราะเรื้อรังขนาดยาปฏิชีวนะ
ค่ะเป็นแบบเรื้อรังเลยอะค่ะ
เอาไม่อยู่ด้วยนะ
ค่ะ
ค่ะ
ฮะแต่ทุกวันนี้ก็คืออาการเหล่านั้นหายไป
หายค่ะคุณภาพชีวิตดิฉันดีมากตอนที่ฉันป่วยหนักตอนนั้นอายุ45แล้วตอนนั้นมีแต่ขาลงขาลงที่ยังไม่เจอ BIM นะคะ
ครับ
เรียกว่าขับรถอะไรนี่ไม่ได้เลยต้องเป็นผู้นั่งตลอดต้องมีคนขับรถให้นั่งแต่ปัจจุบันนี้ดิฉันอายุ61จะขึ้น62ดิฉันขับรถไปสิงห์บุรีกลับไปไหนไปไหนได้แล้วก็ตี 4ตื่นมา ด้วยคุณภาพชีวิตที่ดี นะคะแล้วทำให้สามารถที่เรามาปฏิบัติธรรมตี
โอ้
4ตื่นมาผู้หญิงวัยขนาดเนี้ยตื่นตี 4โดยที่ไม่งอแงแล้วเวลาไปไหนเนี่ยความคล่องตัวมันมากกว่าคนอายุ 40กว่าที่เดินตามดิฉัน
อืม ใช่ฮะใช่
เพื่อนๆที่เดินตามอย่างเมื่อวานดิฉันไปที่วัดบวร ขึ้นเรือก็สะดวกก้าวขึ้นอะไรก็สะดวกเขาบอกอะไรว่าทำไมอายุ60กว่าทำไมเดินเร็วๆของเขาก็
ดูแข็งแรงกว่าตอน40กว่าอีกเออ
ใช่ดิฉันมีความรู้สึกว่า นี่แหละที่ดิฉันคิดว่าดิฉันพบสิ่งที่ดีสำหรับตัวดิฉันเองแล้ว
อื มครับ
ก็คงจะไม่เปลี่ยนใจไปไหนแล้วล่ะ
ยินดีด้วยครับ
ค่ะค่ะค่ะ
<laughs> เอาล่ะครับ
สำหรับผู้ป่วยที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคภูมิแพ้นะคะ เราพบว่าในผู้ป่วยโรคภูมิแพ้นี้จะมีระดับเม็ดเลือดขาวที่เราเรียกว่า TH2 มากกว่าปกติ BIM สูตรสีเขียวสามารถที่จะเพิ่มเม็ดเลือดขาว TH1 และ T regulator ได้ ทั้งสองตัวนี้สามารถปรับระดับของ TH2 ให้อยู่ในระดับปกติได้
ครับอาการภูมิแพ้ก็จะลดลงนะครับ เรามาดูกราฟเปรียบเทียบระหว่างผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์
ค่ะ
BIM สีเขียวครับกับผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์แป้งนะครับซึ่งแทนด้วยสีเหลืองนะครับ
อือฮึ
เราก็จะพบว่า TH1 เพิ่มขึ้น TH3 regulator ก็เพิ่มขึ้น แล้วทั้งคู่ก็ไปปรับระดับ TH2 ให้มันลดลงนะครับ
ค่ะ
อาการภูมิแพ้ก็เลยหายไป